สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้าและอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ฝนฟ้าอากาศวันนี้ค่ะ เช้านี้อากาศยังเย็นสบายค่ะ จากลมหนาวกำลังปานกลางจากจีน แต่ในช่วงบ่ายค่ะ จะร้อนจากแดดนะคะ ภาคเหนือตอนบนและภาคใต้มีฝนบางแห่งค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีอากาศเย็นในตอนเช้า และสำหรับภาคใต้นะคะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออก พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือนะคะ บริเวณอ่าวไทยตอนล่าง เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง วันนี้นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังปานกลาง แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าค่ะ กับมีลมแรงนะคะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคใต้ค่ะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน มีกำลังอ่อนค่ะ แต่ก็ยังคงทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง และในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ คาดว่าค่ะจะมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง อีกระลอกหนึ่งค่ะ แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีอากาศเย็นลงค่ะ ลมหนาวแรงขึ้นค่ะ แต่ในการลงมาของลมหนาวครั้งนี้ค่ะ ยังไม่มีฝนนะคะ ส่วนภาคใต้ยังมีฝนบางพื้นที่ค่ะ คลื่นลมแรง โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะคะ จะมีฝนเพิ่มขึ้น ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สาม มีนาคมค่ะ เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำทางด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซีย และลมตะวันออก มีกำลังแรงค่ะ พัดปกคลุมอยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฝ้าระวังฝนตกหนัก แล้วก็ขอให้ติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ และตอนนี้นะคะ เรามาอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส กันค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ลมหนาวกำลังปานกลางจากจีนค่ะ ก็ยังคงปกคลุมตอนบนนะคะ ทำให้มีอากาศเย็นในช่วงเช้า ช่วงบ่ายก็จะร้อนแดดค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคม ลมหนาวกำลังแรงจากจีนก็จะลงมาเสริมค่ะ ทำให้อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส และก็จะลงมาเสริมอีกระลอกหนึ่งค่ะ ในวันที่ สามถึงห้า มีนาคม และในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สาม มีนาคมนะคะ จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำผ่านมาเลเซียค่ะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย